สถานีวิทยุมกร่วมกับมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เสนอสาระนานากับสารานุกรมไทย วันนี้เสนอตอน โรคปากนกกระจอก
สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอเรื่องโรคปากนกกระจอก โรคปากนกกระจอกเป็นโรคขาดสารอาหารที่เกิดจากการขาดวิตามิน บี สอง ซึ่งมีหน้าที่สำคัญเกี่ยวกับการหายใจของเซลล์ เมื่อเริ่มขาดวิตามิน บี สอง ผู้ป่วยจะมีความรู้สึกแสบร้อนที่ริมฝีปากและลิ้น ต่อมาจะมีรอยแผลแตกที่มุมปาก ซึ่งต้องเป็นทั้งสองข้าง ถ้ารุนแรงจะมีเลือดออกด้วย ถ้าเป็นบ่อยเวลาหายจะกลายเป็นแผลเป็นผู้ป่วยบางรายมีลิ้นอักเสบบวมและมีสีม่วงแดง การขาดวิตามิน บี สอง พบได้ในทุกเพศทุกวัย เด็กหญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมลูกมีโอกาสเสี่ยงต่อการขาดได้ง่าย แม้ว่าโรคปากนกกระจอกไม่รุนแรงจนทำให้เสียชีวิต แต่ถ้าใครเป็นโรคนี้สุขภาพย่อมถูกบั่นทอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นในเด็กจะมีผลต่อการเจริญเติบโตท่านที่สนใจสาระนานาเพิ่มเติมในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน สามารถเรียนรู้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สารานุกรมไทย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช